พระคาถาครอบจักรวาล ครูบาบุญชุ่ม เกจิดังแห่งล้านนา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เกสุสุวังสะสะยายันตังสังเก นะลัญญายะเป เกสุสุวังสะสะยายันตังสังเกนะลัญญายะปิ ให้ท่านท่องสามจบ และพระคาถาป้องกันอสรพิษป้องกันภัยอันตรายทั้งปวง ทะสะขะสุมังวิสาตุ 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 ให้ท่านท่องสามจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เฟซบุ๊ก บารมีปู่ใหญ่ เพจ กำนันต้อม เอฟ ซี YouTube มงคลศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ ขอบคุณครับ